ดับฝันโยชิรินรดา ตอบชัดความสัมพันธ์บลิววรพล ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนจับตามองสำหรับบลิววรพลจิตตโกศลและโยชิรินรดาธุรพันธ์ที่ออร่าความหวานที่แผ่ออกมาทำให้หลายคนสงสัยถึงจะไม่มีภาพคู่อยู่ด้วยกันแต่หลายมุมหลายช็อตก็ทำเอาชาวเน็ตจับสังเกตได้แถมยังมีการคอมเมนต์แซวกันไปมาในอินสตาแกรมอีกด้วยล่าสุดโยชิดับฝันแฟนๆแบบช็อต feel เผยสถานะกับหนุ่มบลิวว่าเป็นได้แค่เพื่อนความจริงคือเพื่อนกันเคยคุยกันในเชิงที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกันแล้วเราก็ตกลงกันว่าเราควรที่จะอยู่ในสถานะเพื่อนดีกว่าเราสองคนคิดว่าถ้าขยับไปเป็นแฟนหรือคนคุยที่มากกว่านั้นอาจจะไปกันไม่รอดอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าบลิวเขาก็เป็นคนที่ friendly น่ารักเหมือนกันเราก็สนิทกันในรูปแบบของเพื่อนค่ะเราก็คุยกันอยู่เป็นเดือนนะคะแต่เพิ่งตกลงกันไปเมื่อไม่นานมานี้ก็รู้สึกดีใจที่มีคนให้ความสนใจคู่เรานะคะแต่ก็อยากบอกว่าไม่มีอะไรโยชิกับบลิวเป็นเพื่อนกันถามว่าอะไรตัดสินใจว่าไม่พัฒนาดีกว่าคิดว่าน่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเราและไลฟ์สไตล์ของเราสองคนด้วยการใช้ชีวิตแต่ไม่อยากให้โยงว่าช่องกีดกันอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับช่องหรืออะไรเลยนะคะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมากกว่าการที่เราจะมีคนรู้ใจสักคนมันมีหลายปัจจัยมากการที่เราจะไปต่อจริงๆหรือการที่เราจะไปรอดจริงๆโยคิดว่ามันต้องดูหลายๆองค์ประกอบถ้าดูไม่ครบแล้วไปกันต่อคุยกันเป็นแฟนกันสุดท้ายแล้วเราก็เลิกกันอยู่ดีสู้เราเป็นเพื่อนกันรักษาความสัมพันธ์การเป็นเพื่อนของเราไปตลอดดีกว่า